อ่ะข้อที่สี่ทำยังไงลูก ค่าของหนึ่งส่วนหนึ่งบวก root สองบวกกับหนึ่งส่วน root สองบวก root สามบวกกับ root สามบวก root สี่บวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนด้วย root สิบห้าบวก root สิบหกอ่าข้อนี้มีค่าตรงกับข้อใด อ่าเดี๋ยวลองหยุดฝึกกดหยุดฝึกคิดนิดนึงนะคนที่ตามเข้ามาดู โอเคอ่าเดี๋ยวครูเฉลยนะ
TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ
ข้อนี้วิธีการทำเนี่ยสลับที่นิดนึงก่อนนะสลับที่ก่อนคือคือไอ้ root สองมันมามากกว่าหนึ่งนะ root สองมามากกว่าหนึ่งเพราะ root สองมันคือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ใช่ไหมมันจะมากกว่า root สามมันมากกว่า root สองสลับที่นิดนึงเพราะเดี๋ยวเราทำยังไงอ่ะดูดูก่อนถ้าเจอลักษณะนี้สลับที่ไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะดูว่าเพราะอะไรสองบวกหนึ่งใช่ไหมบวกกับหนึ่งส่วน root สองเออ root สามบวก root สองสลับที่หมดเลยซึ่งสลับที่ค่าไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะเป็นการบวก บวกกับหนึ่งส่วนนะ root สี่นะบวก root สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วน root สิบหกบวก root สิบห้าโอเคนะครับ คราวนี้เราก็คูณด้วยนะตัวที่ทำไมจากบวกเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบนะทั้งข้างบนข้างล่างก็จะกลับหนึ่งส่วน root สองบวกหนึ่งนะใช้มุกเดิมนะเราจะใช้เรื่องอะไรทันทีเลยถ้าเห็นลักษณะนี้ ผลต่างกำลังสองโอเคไหมก็คูณด้วย root สองลบหนึ่งส่วนด้วย root สองลบหนึ่ง บวกกับหนึ่งส่วนอะไรลูก root สามบวก root สองนะคูณกับ root สามลบ root สองส่วนด้วย root สามลบ root สอง บวกกับหนึ่งส่วนเท่าไหร่ลูก root สี่บวก root สามนะคูณกับ root สามลบ root สามลบสี่คูณ root สามส่วนด้วย root สี่ลบ root สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนเท่าไหร่ root สิบหกบวก root สิบห้านะ คูณกับนะ root สิบหกลบ root สิบห้าทั้งข้างบนข้างล่าง อ่ะโอเคอ่ะเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นพอคูณกันไปเนี่ยหนึ่งก็ข้างบนจะเหมือนเดิมแต่ข้างล่างเนี่ยจะกลายเป็นสอง root สองก็เป็น root สองกำลังสองลบหนึ่งใช่ไหม ซึ่งเราก็จะเขียนรูปรูปใหม่ได้เป็นนะอ่ะครูเขียนหน้าหนึ่งก็แล้วกันนะข้างบนก็จะเหมือนเดิมก็คือ root สองลบหนึ่งส่วนด้วยไอ้นี่ก็เป็น root สองกำลังสองลบหนึ่งกำลังสอง บวกกับ root ข้างบนก็เป็น root สามนะลบ root สองแต่ข้างล่างจะเป็น root สามกำลังสองลบ root สองกำลังสองเห็นภาพยังให้ส่วนหายไป ให้ส่วนที่เป็น root อะหายไปนะครับโอเคครับแล้วก็เป็น root สี่นะลบ root สามส่วนด้วย root สี่กำลังสองลบ root สอง root สามกำลังสอง แล้วก็บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกกับ root เท่าไหร่ลูกสิบหก ลบ root สิบห้าส่วนด้วย root สิบหกกำลังสองลบ root สิบห้ากำลังสอง คราวนี้พอเราดูเนี่ยข้างบนก็เป็น root สองลบหนึ่งไอ้ข้างล่างเนี่ย root สองกำลังสองเป็น เอ่อเป็นสองลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งใช่ไหมไอ้ข้างล่างจะเป็นส่วนหนึ่งหมดอ่ะส่วนหนึ่งไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นสามลบสองก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะนั้นไม่ต้องไปเขียนส่วนก็ได้ก็เป็นรูทสามลบรูทสองบวกรูทสามลบรูทสามบวกรูทสิบหกลบรูทสิบห้าซึ่งสังเกตไหมพอเราข้ามมานะเอ่อรูทสองกับรูทสองตรงนี้มันจะตัดกันได้โอเคไหมครับรูทสองกับรูทสองเนี่ยมันจะตัดกันได้มันจะตัดข้ามข้ามมารูทสามกับรูทสามเพราะนั้นมันจะตัดข้ามข้ามมาโอเคไหมครับเพราะนั้นตัวที่ต่อมาเนี่ยก่อนถึงไอ้นี่ต้องบวกจุดๆๆนะโทษทีเดี๋ยวเราจะงงกันนะบวกตรงนี้นะต้องเป็นบวกแล้วก็จุดๆๆบวกรูทสิบหกลบรูทสิบห้านะจุดๆๆมันก็จะลบไปเรื่อยจนถึงตัวสุดท้ายโอเคไหมครับตัวถึงสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลองลองเขียนไปเรื่อยมันจะตัดอย่างเงี้ยมันจะตัดแบบสปะมันจะเหลือตัวตัวคอมตรงนี้เสมอนะตัวก่อนหน้าแรกแล้วก็ตัวจะคอมอยู่ตรงกลางเงี้ยมันจะเหลือตรงนี้ตรงนี้ก่อนแต่ค่อยมาลบกันเพราะนั้นตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะตัดแต่ตัวตัวก่อนสุดท้ายจะไม่ถูกตัดมันจะเหลือเท่ากับลบหนึ่งบวกกับรูทสิบหกซึ่งรูทสิบหกก็คือสี่ลบหนึ่งบวกสี่ตอบเท่าไหร่เลยลูกลบหนึ่งบวกสี่ข้อนี้ตอบสามนะตอบสามไปกาข้อไหนนะข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งอ่ะมาดูข้อต่อมา
TheGurufirst ครูเฟิร์สเองครับ